ท่านประธานสภาที่เคารพกับผมร่มธรรม ขำนุรักษ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพัทลุงพรรคประชาธิปัตย์ วันนี้กับผมขอเสนอญัตติเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาดำเนินการ ขอให้รัฐบาลพิจารณาศึกษาความยั่งยืน ของโครงการสะพานเศรษฐกิจภาคใต้เชื่อมฝั่งทะเลอ่าวไทยอันดามันหรือโครงการแลนด์บริดจ์ ลำดับแรกครับผมขอขอบคุณท่านประธานครับที่ได้บรรจุญัตตินี้ของผมและคณะนะครับ เพราะเป็นโครงการที่อยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชน ทั้งในเรื่องผลประโยชน์ที่จะได้รับ ผลกระทบ และความยั่งยืนของโครงการ ซึ่งวันนี้ครับก็มีเพื่อนสมาชิกหลายท่านครับ ที่ได้เสนอญัตติขอให้ทางสภาตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาศึกษาในเรื่อง เรื่อง Land Bridge เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับรายรายละเอียดของญัตติครับก็ได้ปรากฏตามเอกสารที่ทางสภาได้แจกจ่ายให้กับเพื่อนสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กับผมจึงขออนุญาตใช้เวลานี้นะครับเพื่ออภิปรายประกอบญัตติเป็นลำดับต่อไปครับ ท่านประธานครับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเป็นส่วนสำคัญที่จะพัฒนาความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนพัฒนาเศรษฐกิจและพัฒนาประเทศ โดยตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาครับ มีความพยายามผลักดันโครงการพัฒนาเศรษฐกิจของภาคใต้ โดยเฉพาะการสร้างสะพานเศรษฐกิจภาคใต้เชื่อมเส้นทางเดินเรือจากฝั่งอันดามันสู่ฝั่งอ่าวไทยหลายรูปแบบหลายแนวคิดครับ เช่นโครงการพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทะเลภาคใต้หรือ Southern Seaboard ไปจนถึงโครงการขุดคลอง คอคอดกระ จนมาถึงปัจจุบันครับมีแผนขับเคลื่อนพัฒนาพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้อย่างยั่งยืน หรือเรียกว่า Southern Economic Corridor ที่หวังเป็นฐานเศรษฐกิจใหม่ที่ต่อยอดการพัฒนาจากฐานทรัพยากรและกิจกรรมเศรษฐกิจที่มีอยู่ในพื้นที่ สู่การเป็นเมืองนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์เพิ่มมูลค่าสินค้าและบริการเพื่อสร้างความเข้มแข็งด้านเศรษฐกิจของภาคใต้สู่การแข่งขันตลาดโลก โดยหนึ่งในโครงการที่สำคัญครับที่รัฐบาลจะมีแผนลงทุนคือโครงการสะพานเศรษฐกิจภาคใต้เชื่อมฝั่งทะเลอ่าวไทยอันดามันที่จังหวัดระนอง จังหวัดชุมพรหรือที่เรียกว่าแลนด์บริดจ์ครับ ภายในโครงการนี้ครับจะมีการพัฒนาท่าเรือน้ำลึกทั้งสองฝั่งทะเลมีโครงการ พื้นฐานมีโครงการโครงสร้างพื้นฐานเชื่อมโยงการขนส่งสินค้าระหว่างกันด้วยระบบรางรถไฟรางคู่มีทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองมอเตอร์เวย์รวมถึงการขนส่งระบบท่อและการพัฒนาพื้นที่หลังท่าด้วยอุตสาหกรรมเกี่ยวเนื่องในบริเวณโดยรอบไปจนถึงการพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชย์หลังท่าโดยการถมทะเลเพื่อพัฒนากิจการสนับสนุนท่าเรือ ขอภาพประกอบด้วยครับ ท่านประธานครับผมขออนุญาตแสดงภาพที่ท่านนายกเศรษฐาทวีสินได้ลองวาดเส้นทางแลนด์บริดจ์ครับให้กับทางผู้ประกอบการรถไฟในประเทศจีนให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น ภาพนี้นะครับท่านวาดระหว่างช่วงการหารือในภารกิจเดินทางเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งทำให้เห็นภาพของโครงการสองท่าเรือแต่รับรวมเป็นหนึ่งหรือที่เรียกว่า One Port Two Site นะครับ ท่านประธานครับโครงการนี้ รัฐบาลหวังว่าจะเปลี่ยนให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของภูมิภาค ทั้งในด้านการขนส่งการลงทุนและเศรษฐกิจ เป็นเส้นทางเดินเรือใหม่ที่ประหยัดเวลาขนส่ง ทางเรือและจะเชื่อมโยงการขนส่งระหว่างเรือจากฝั่งอ่าวไทยและอันดามันให้สะดวกยิ่งขึ้น โครงการแลนด์บริดจ์นี้ครับ เป็นความฝันว่าจะช่วยสร้างรายได้เข้าประเทศจะช่วยสร้างงานสร้างอาชีพสร้างธุรกิจทางด้านสินค้าและบริการและดึงดูดการลงทุนในพื้นที่และที่สำคัญครับเป็นความฝันที่จะพัฒนาเศรษฐกิจของภาคใต้และประเทศ อย่างไรก็ตามครับท่านประธานครับโครงการที่ใหญ่เช่นนี้ จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการพิจารณาศึกษาผลประโยชน์และผลตอบแทนที่จะได้รับและผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนและประเทศไทยทั้งเชิงบวกและเชิงลบอย่างรอบคอบและรอบด้าน ทั้งในมิติด้านเศรษฐกิจ สังคมและด้านสิ่งแวดล้อมเพื่อให้เป็นโครงการที่ยั่งยืนและได้รับผลประโยชน์สูงสุด โดยโครงการนี้ครับยังมีความท้าทายเกี่ยวกับเรื่องผลกระทบต่อวิถีชีวิตต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมเนื่องจากประชาชนในพื้นที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมประมงและการท่องเที่ยว และในพื้นที่ก็มีทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญและอุดมสมบูรณ์ทั้งบนบกและทะเล โดยมีความกังวลในเรื่องผลกระทบต่อทรัพยากรเหล่านี้รวมถึงปัญหามลพิษที่อาจตามมาและส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน อีกทั้งยังมีความท้าทายและความกังวลในเรื่องเม็ดเงินการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานที่ใช้เงินลงทุนสูงซึ่งหากประสบความสำเร็จครับก็อาจจะช่วยให้เศรษฐกิจไทยเติบโตมากยิ่งขึ้น แต่หากล้มเหลวครับ ก็อาจก่อภาระหนี้อย่างมหาศาล นอกจากนี้ครับในการขับเคลื่อนการพัฒนาพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจดังกล่าวจะต้องมีกฎหมายพิเศษขึ้นใช้เป็นการเฉพาะเช่นเดียวกับระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี ทั้งหมดนี้ครับจึงเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งที่รัฐบาลจะต้องเตรียมพร้อมรับมือรับรองรองรับประเด็นความท้าทายทั้งหมดนี้ และพิจารณาผลประโยชน์และผลกระทบอย่างรอบคอบ ซึ่งจะต้องรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งประชาชนนักวิชาการผู้ประกอบการและผู้นำท้องที่ท้องถิ่นอย่างรอบด้านเพื่อให้ทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาโครงการนี้ นอกจากนี้ครับ อาจจะมีการศึกษาผลกระทบและความสำเร็จจากตัวอย่างโครงการพัฒนาพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจและโครงการสะพานเศรษฐกิจหรือแลนด์บริดจ์ ที่เกิดขึ้นในพื้นที่อื่นๆของโลกประกอบ การพิจารณาและนำมาปรับใช้กับโครงการของเราด้วย ดังนั้นครับท่านประธานครับผมจึงขอเสนอญัตตินี้มาเพื่อให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาดำเนินการขอให้รัฐบาล พิจารณาศึกษาความยั่งยืนของโครงการสะพานเศรษฐกิจภาคใต้เชื่อมฝั่งทะเลอ่าวไทยอันดามันหรือแลนด์บริดจ์ตามข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองข้อที่สี่สิบห้า และหากวันนี้ครับ หากทางสภามีมติให้ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษาโครงการแลนด์บริดจ์นี้ก็ขอให้พิจารณานำข้อเสนอแนะของผมไปประกอบการศึกษาด้วยครับ ทั้งนี้ครับสุดท้ายนี้ก็เพื่อให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จส่งผลกระทบเชิงลบให้น้อยที่สุดและให้โครงการแลนด์บริดจ์เป็นโครงการที่ยั่งยืนและได้รับผลประโยชน์สูงสุดต่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่และต่อคนไทยทั้งประเทศครับขอบคุณครับท่านประธานครับ